สวัสดีจ้าพี่น้อง
ไอ้ไฟแช็กน่ะ
เตรียมไปไหว้ศาลขอพรให้แบบลุลุล่วงแบบไปด้วยดีนะ ไหว้ก็คือแสดงอุ้ยเป็นตาสนุกเท่านี้
แอดถ่ายรูปไป
ไปแม่ หึ ปุ่นปุ่น เออ ตามเจ้าโทรศัพท์มาบ่ เออถ้าเปิดแฟลชแน่แม่น ไอ้แคท เพราะว่าอัดวิดีโอในไฟมีไฟอยู่เลยบ่ได้เปิดแฟลชนะพี่น้อง ถ่ายรูปบ่ มืดบ่ อันนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มสามสิบเจ็ดแล้วพี่น้องใกล้สิฮอดเวลากลุ่มปิดแล้ว กลุ่มปิดเริ่มแสดงสองทุ่ม สี่สิบหน่อยๆประมาณนี้มั้ง
เป็นอิหยังกะขอให้ไหลคือจั่งน้ำเด้อปู่เด้อ คำใดเว้าบ่ได้ให้เว้าไปได้ มีแต่คนฮักคนแพงคนชื่นชอบ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อว่ามื้อนี้ น้องมานะได้มาทำการแสดง อยู่สถานที่แห่งนี้ ให้มีแต่คนฮักคนแพงคนชื่นชอบ นึกถึงคุณครูบาอาจารย์ที่เคยพร่ำเคยสอนซุผู้ซุคน คุณพ่อคุณแม่ คุณพระคุณเจ้าที่รักสมรักษา มื้อนี้ ให้เป็นมื้อของน้องมานะ
เว้าอิหยังเล่นอิหยังก็ให้ลุล่วงไปด้วยดี นี่เป็นจั่งใด
อืม
มื้อนี้สปอยล์ดูสปอยล์หน่อยหน่อยมื้อนี้ได้เล่นเป็นอิหยัง
เป็นพระเอก
พระเอกนำแหน่ล่ะก็สิสิว่าพระเอกร้อยเปอร์เซ็นต์ก็บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกพี่น้อง
เป็นพระเอกแถมตัวโกงแถมเออบ่แม่นตัวโกงเป็นพระเอกเลยเออ
เป็นแบบครึ่งๆกลางๆ
แม่น
ตื่นเต้นแรงพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่เคยเล่นสดสดจั่งซี้เนาะ อันนี้คือเพิ่นเตรียมกันแบบสดสดเลย คือเทื่อคันอยู่วงเราก็เพิ่นก็สิให้ให้เหมือนแบบสคริปต์เป็นตัวหนังสืออิหยังให้เรามาหัดเว้าหัดหยังจั่งซี้นะ เป็นกระดาษ ให้เรามาหัดเว้าหัดหยังว่าเราต้องเว้าคำนี้คำนี้ แต่อันนี้บ่แม่นสดสดเลยพูดสดสดเลย เล่นสดสดนี่กำลังใจน้องมานะกำลังใจอยู่ข้างข้างเสมอ นี่
ตาย
<laughs> สู้ ตาย
Love you love you
เสียงสิเหี่ยเลยพี่น้อง
เสียงหาย
เสียหายกินน้ำ
ขนาดว่าขนาดยังไม่ไลฟ์สดเสียงหายไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ได้ได้ยินแต่เสียงแม่แม่กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
คิดแตกแม่แม่คิดแตกวงการธรรมชาติ
คิดกับลูกชาย
แม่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 ก็รุ่นเด้แม่แม่ไปจั่งใดแม่แม่
เก่ง
นี่
ผู้ใดบ่มาตัวนี้เสียใจ
พอบอกมีผู้ชาย
เข้ากลุ่มปิดด้วยด่วนเข้ากลุ่มปิดด้วยด่วน
สปอยสปอย
ใช่ชอบตอนนี้นะ เคสเคสก็หัว
<laughs>
เขิน
เขินเขิน
สาวกับหัว
น้องไอ้น้องบ่หัวแล้วเอื่อยหัวว่าสัน
เคสเคสก็เขิน
แม่แม่ส
ใครอยากรู้ว่าบทบาทใหม่เป็นยังไงรีบเข้ากลุ่มปิดยังทันนะจ๊ะสองทุ่มครึ่ง
ขำบักหลา
เพิ่นประมาณสองทุ่มสี่สิบกว่าๆเนี่ยเนาะประมาณนี้แม่แม่สปอยแล้วขนาดแม่แม่นั่งอยู่นี่ยังโอ้ย
ใครไม่เข้ากลุ่มปิดเสียใจ
เสียใจ
เสียใจ
ใครอยากรู้ว่าลูกชายรับบทบาทอะไรรีบเข้ากลุ่มปิดเลย
เออบทบาทอะไรต้องเข้ารีบเข้ากลุ่มปิด
อันอิหยังก็ผู้ใดบ่เข้ากลุ่มปิดก็เสียใจ ผู้ใดมาเบิ่งอยู่นี่ก็เสียใจ <laughs>
เป็นยัง
แม่แม่มาแม่แม่คุ้มแล้ว
คุ้มเลย
เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นแบบบทสดเนาะแม่ มันต้องเล่นแบบสดๆเลยเรียวๆบ่มีสคริปต์
ไม่มีสคริปต์ เวิร์กทูเดาไหม
ก็ต้องผู้ใดอยากรู้ว่าน้องมานะสิแสดงจั่งใดเล่นบทจั่งใดต้องเข้ากลุ่มปิดเลย
พี่แบมสอนดีมาก
ปิดดูเลยจ้า
อืม
พี่แบมสอนดีมาก
พี่แบมสอน
ใช่
บ่แหละอีกอย่างหนึ่งอ้ายอ้ายเพิ่นเคยแสดงเพิ่นผ่านมาหลายแล้วเนาะ
แม่เพิ่นอยู่เพิ่นอยู่โดนแล้วเนาะ
แม่นเพิ่นก็เลยแบบ
เออเพิ่นอยู่ทีมใดนั่นบอก
เขาบ่เคยแสดงให้
สะ
ทีมไหน
เล่นบทใดเลาก็เล่นได้เบิด
เพิ่นอยู่ทีมพยาบาลบอก
แม่นาเวลามันท่านเด็ก
บ่แน่ใจคือกันแคทบ่ได้เบิ่ง
ใช่นา
กดกดบอกไอ้ที่อันที่
ทดสอบ อีกสองนาทีนะครับ
อ่า
อ๋อรถไทยอ่ะ
สองนาที
เออแบบแบบนั้นอ่ะ นี่ไม่ยังกันนาวาน
บ่เนาะ มานะอันมานะได้รับบทจั่งซี้สมมุติได้รับพระเอกก็ต้องพระเอกเดะได้รับได้รับบทร้ายก็ต้องเล่นให้เป็นร้ายเดะ
ใช่ แต่ว่าตัวโกงไม่ไงตัวโกงต้องไม่พระเอกเนี่ยโอเค
ส่วนมากเป็นตาพระเอกไง
ไม่ต้องไลฟ์ยังต้องไลฟ์
ไม่ตัวร้ายเนี่ยต้องต้องใส่
ไลฟ์ไม่ไลฟ์ได้ไง ไม่ไลฟ์
นี่เอ้ย
ไม่ไลฟ์ได้ไง
นี่
ต้อง acting นี่
เออ
ไปรอในกลุ่มนะครับไปรอในกลุ่ม
ชอบ ชอบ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 ยืนมาดยืนมาดยืน
ใครอยากรู้ว่ามานะไลฟ์หรือเปล่าต้องเข้ากลุ่มปิดนะคะ
เนี่ย
นี่มาดยืนกวนลูกชายอ่ะสุดยอดอ่ะ
กวนมาก
กวนๆนะ
สุดยอด
สุดยอดมากกวน
อะไรนะแม่เตะเขาป้าไปเลย
ใช่ แต่ถ้ายืนจีบสาวอ่ะสาวคนที่สองอ่ะ
ใครอยากรู้ว่ามานะจีบสาวยังไง จีบสาวยังไงรีบเข้ามาดูเลยนะจ๊ะ
อ่า
เนี่ย
ต้องรีบรีบแม่แม่ต้องรีบเข้ากลุ่มปิดนะคะ
เบิ่งเด้อว่าลูกได้แม่แม่แสดง จีบสาวเป็นยังไง
แสดงบทใดได้รับอิหยัง
อุบไปก่อนอุบไปก่อน
แม่นอุบไว้ก่อนผู้ใดบ่เบิ่งก็คือพลาด
ผ่านผ่านเสียใจ
เสียใจพลาด พลาดอย่าง
แกม่วงมากินน้ำในมี
แรง
นี่เอาแม่กำลังสิแกะ
เอาไม่กินน้ำกันนี่แหละ
กินเลยกินเลย
บอกแม่ไม่เวลา
วันนี้มีมีเวลาอยู่
แม่ท้องเสียเดี๋ยวแม่ท้องเสีย
มันนิ่มๆจังไรก็ไม่รู้
ไม่มันไม่สดแล้วไงแม่มันต้องแช่เย็น
มันไม่กรอบไงคือเขาไม่แช่เย็นแต่ปกติไอ้มะม่วงเบาเขาจะแช่เย็น น็อกน้ำแข็ง
มันถึงจะกรอบแข็งนะ
มันจะกรอบ กินกับกะปิวัวนี่นะ เปรี้ยวมันชอบยังสิเพิ่นบ่ได้อันเขาอันนี้คนแถวนี้เขารำคาญกัน
วันวันที่ยี่สิบ
เวลาเพิ่นเป็นกลุ่มปิด ไม่มันปิด เขาก็ไม่ได้กลุ่มปิดทุกวันแม่ โอ้ แค่คือเที่ยงคืนก็เลิกก็เหมือนที่เราไปเล่นคอนเสิร์ตนั่นแหละ
อ่า
เขาไม่ได้เปิดเสียงดังไง
พี่แบม พี่แบมเขาจัดไลฟ์กลุ่มปิดเนี้ยมาตั้งหลาย อี พี แล้ว
อี พี เท่าไหร่แล้วลูกที่แบบที่เขาจะกลุ่มปิด
อันนี้อี พีเจ็ด นานแล้ว
คนเราก็จะจัดอีกอีพีหนึ่งอยู่
นานแล้วตั้งแต่เขาอยู่เสียงวิหกแล้ว
อยู่เสียง เหรอ
ไป
ไม่เคยรู้อ่ะ
โอเคยังแดนเซอร์
โอ้เข้าไปหลายปีแล้วก็
เก็บละมั้ง
ลงเสร็จแล้วเขาก็ไปอยู่
น่าละนะ
แล้ว
เขาก็เก่งเลยนะแม่
ไประเบียบได้นี่ก็บ่สุดยอดเนาะ
เป็นโอเคโอเค
ตรงนี้ระเบียบอีก
เอาสำหรับพี่น้องจะใส่คลิปนี้ค่ะขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า
เป็นพระเอกมาตลอด
กินส้มอ้างไว้แม่ยามดึกแล้วบัดนี้
ห้องน้ำเหม็นมากเลยเขาจะอะไรก็เลย